สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยนะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับ พระบ้านๆเดิมๆเลยครับ ผมไปคัดมาทุกองค์ครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นหลวงพ่อน้อยไหมครับ เนื้อเก่ามากเลยครับ พระยังสวยอยู่เลยครับ องค์นี้ก็เก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อตะกั่วครับ เป็นพิมพ์แต่งครับ เก่ากึกเลยครับอันนี้ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์กรรมการครับ องค์นี้ขอพันสองครับ ต่อไปครับเป็นพระถือบาทครับ เป็นเนื้อสนิมแดงครับ เก่ามากเลยครับองค์นี้ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อโบ้ยครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นสีวลีหลวงพ่อกวยครับ พระเก่าๆบ้านๆเดิมๆมาเลยครับ ราคากันเองครับ องค์นี้ขอหนึ่งพันครับ มีพุทธคุณแน่นอนครับ เพราะผมไม่คัดมาทุกองค์ครับ ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อแก้ว หลวงพ่อแก้วครับ ลักเก่าๆลักแดงอย่างนี้ครับ เป็นหลังแบบครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อเงินไม่รู้ออกวัดไหนครับ พวกพี่ๆดูก็น่าจะรู้นะครับว่าเก่าแน่ องค์นี้ก็เก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นพระอาจารย์ทองเท่าครับ วัดเขาห่อครับ เป็นรูปหล่อครับ พระยังสวยเลยวัดเขาห่อ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเพชรพิจิตรครับ องค์นี้ขอเก้าร้อยครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกรุ่นสองครับ พี่ดูความเก่าครับ องค์นี้ขอพันห้าครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำครับ เก่าๆเดิมๆเลยนี่ นี่รอยช่ออยู่นี่ครับ องค์นี้ขอพันแปดครับ ต่อไปครับ เป็นเหรียญพ่อท่านเขียวครับ วัดหลงบน แต่พระโดนล้างมาครับ ดูตาเมตตาลึกๆเลยครับ ตัวหนังสือได้เป็นก็เป็นแท่งครับ แต่จะสึกหน่อยนะครับ องค์นี้ขอสองพันครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ พี่ดูก็น่าจะรู้นะครับ ขึ้นเป็นเม็ดแดงๆตามเนื้อครับ แต่จะสึกหน่อยนะครับ ช่ออยู่นี่ครับ เก่ากึกเลยเนี่ย องค์นี้ขอสี่พันห้าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรมาได้เลยครับ พระบ้านบ้านเดิมๆครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ